สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Nita Cafe กันอีกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการทำลายเค้กส้มหน้านิ่มนั่นเองนะคะ บางคนจะใช้ช้อนก็ได้นะคะ หลังช้อนนะคะ วาง หลังจากนั้นเราก็หมุนแป้นหมุนวนๆไปนั่นเองนะคะ การทำลวดลายก็คือเพื่อให้เค้กเราดูมีมิติมากขึ้นนะคะ บางคนก็จะทำกับที่เป็นเค้กที่เป็นเค้กสามเหลี่ยมบางคาเฟ่ค่ะ เวลาเราตัดมาเป็นชิ้นสามเหลี่ยมมันก็จะเห็นแบบลายเป็นรองขึ้นๆแต่ละชิ้นก็จะดูสวยงามเก๋ๆนะคะ ก็ลองเอาที่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะคะ ว่าชอบกับทำกับเค้กวันเกิดหรือเค้กตามร้านคาเฟ่นะคะ หลักการก็คือใช้อุปกรณ์ดังกล่าวตามที่คุณแนะนำก็คือวนๆไปนั่นเองนะคะ รวมถึงตัวหน้าเค้กหรือว่าหน้าส้มที่เราจะมาทำนั้นก็ควรจะแช่เย็นให้เขามีการเซตตัวก่อนนะคะ การทำลายก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ สวยงามอลังการนะคะ ส่วนท่านใดนะคะสนใจเรียนคอร์สเค้กขั้นพื้นฐานกับครูนะคะ ก็สามารถเข้าไปในลิงก์นะคะ ที่ครูแปะไว้ให้นะคะ